ครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หลักกิโลดวงวิญญาณเฮี้ยน หลักกิโลนำโชค หลักกิโลที่มีใครต่อใครได้ถูกเลขนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเอสมาตามวันพระนะครับ วันนี้นะครับ มาตามตัวเลขนะครับ คุณพี่เขามาขอโชคขอลาภที่หลักกิโล ไม่รู้จะได้เลขตัวไหนนะครับ มาดูกัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ วันนี้ผ่านมาก็มาขอโชคเนาะ จ้ะ อ๋อ
ขอโชคขอลาภเลย ได้ยินแต่เขาซาเขาลือ พวกมาเห็นนี่
พอมาเห็นก็สิถูกเลขคือเก่าเลยเนาะ
ว่าให้ถึงเลยค่ะ สาธุ
จ้ะ
นักข่าวลง
จ้ะ
ขอจุดธูป 16 ดอกพุ่นเด้อ
หมานหมาน
หมานหมาน
ใหม่บ่ซะนี่
จุดให้มัน
ใหม่
ให้มัน
จ้ะ
ผมสิจุด 16 ดอก
จุด 16 ดอกได้เนี่ย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 วังบาดาลเนาะ
อันนี้เขาก็จุดกันได้หลาย
เออ เอา ได้เลขตัวไหนนะ ลืมจุดตัวเลขติ
ลืมถ่ายรูป
แม่นบ่
จุดแล้วลืมถ่าย
อ๋อ นี่จุดตรงนั้นน่ะ
แปด อะไรนะ 8358 ติ อ๋อ แสดงออกแน่นอนเนาะนี่ อยู่ไกลไหม
เขาขอไม่หยังกันบุเลยเนี่ย
อ๋อ
ไปซื้อฮานอย
โอ้ จึงซื้อฮานอย จ้ะ โอ้ สาธุ
เลขฮานอยที่น้องมันกำลัง
ฮานอยนี่ดังคักเลย เขาเล่นฮานอย
เขาเล่นแต่ฮานอยเนาะ
โอ้
มาทางใกล้
ฝันดีบ่ครับงวดนี้
บ่ค่ะ
บ่ได้ฝันยัง
บ่ค่ะ
หาไปหามาเลย ให้จุด เออ อันนี้ไว้นี่ก็ได้วะเนาะ
จ้ะ
ตามเนาะ สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆ เนาะ
กันแน่นๆ นะที่หลัง ส่งตอนกันเนี่ย บ่เป็นหยัง มาจังหน่อยก็ผลปรากฏออกมา
ใส่จุดตรงไหนครับเมื่อกี้นี่ อ๋อ ขอเลขหยัง เลขฮานอยหรือเลขใหญ่เรา หวยรัฐบาลน่ะเนาะ
หวยรัฐบาล
หวยรัฐบาลเนาะ
จ้ะ
จังบ่ต้องซื้อหลายเทื่อ
<laughs>
อยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านสะเดานี่
บ้านสะเดา
บ้านน้องเทพนี่
โอ้บ้านหนองสะเดาตำบลหนองเทพอ๋อ
แต่เป็นยังพันดอกเลยเนาะ
เหลือ18กับ20เนี่ย
กับ20
20ยังบ่ทันออกเนาะ
ยังแค่นี้เอง
โอ้สิพูดสิพายมื้อนี้แหละ
มื้อนี้บ่
จะได้วันที่
มักเลขใด คิดอยากจะให้ออกเลขใดเนี่ยทูบเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อเลขเหล้าฮะน้อย
บ่ทันหูกันเนี่ยเห็นเลขหก
เนาะบ่เคยมาก็
เลขหกเห็นแล้ว
มันแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
แล้วแต่ดวงไฟดวงมันเนาะ
ถืออยู่ดอกวันนี้มาไอ้นี่เขาซาเขาดื้อแล้วสิโผสิพายอยู่ดอก
เขาเฮ็ดเงินให้อย่างดีเลยตอนนั้นบ่ทันมีเด้
ไปดูเลขได้ไปดูเลขนั่นน่ะเนี่ยเป็นจุดในไม้นั่นน่ะไม้
โอ้ได้ไหม
คุณไม้น่ะ
056
ปูคำแสนน่ะ056
056น่ะได้ข้างในตั้น
เต็มๆน่ะเมื่อก่อนออกน่ะนี่ข้างในน่ะ
ข้างใน
โอ้อันนี้ดิ
ครับเพิ่นมัดไว้แล้วเนาะเพิ่นบอกว่า05 056 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
โอ้
แม่นเลยนะครับเต็มๆเลยเนาะ
อ๋อหกกับเก้ามันตัวเดียว
เราบอกว่ามัดแล้วปูคำแสนเรามาทำพิธีเนาะวันนั้น
ว่านี่เขาเพิ่มใจใหม่บ่
ครับเพิ่นมัดไว้ไม้นะไม้เป็นสารเป็นหุ่นเนาะหุ่น
แก้วออกเนาะ056
หกเต็มๆเลย
หกกับเก้านี่อันเดียวกันคือว่า
อันเดียวกัน <laughs> กันมาเลขบ้านนี่เพิ่นถูกหมดประเทศแหละเลขอันได้ซื้อนะ
โอ้มันก็บ่ได้
บ่บ่ได้เลขหกมาแล้ว
อ้าว
เลขหกมา
พกมาแล้วติ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มาจากทางไหนเนาะครับเมื่อกี้นี่มาทางไหนเนาะมาได้มาจุด
จากบ้านสะเดา
อ๋อ
คนน้องที่
มาจากธุระ
น้องเทพสะเดา
น้องเทพ
ใกล้ๆนี่
อ๋อ
ทางเทพก็เป็น
จ้ะจากพม่าก็ได้มาขอเลข
น้องหลีนะเพิ่นเห็นเพิ่นเว้าดอนแหละบ่เคยมาก็เถื่อ
อ๋อ
ว่าแต่ทางวัดสุรินทร์ไหนว่าแต่พ่อคุณ
เนี่ยก็ตั้งสุรินทร์เลย
เออว่าสุรินทร์แล้วนี่แต่มันว่าแต่มันบ่ใกล้แต่มันบ่บ้านเฮา
อืมเมื่อวานเพิ่นก็มาลำแก้บนลอตเตอรี่รางวัลที่สี่อ่ะเมื่อวาน
บ่เพิ่นได้เท่าใด
จ้ะ มันได้ลอตเตอรี่รางวัลที่สี่มาขอ
รางวัลที่เขาเรียกรางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่อันนี้จะขอรางวัลที่เท่าไหร่เนาะนี่
โอ้ย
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 ได้ที่หนึ่งก็น่าจะได้สร้างโบสถ์นะเพิ่นแน่
โอ้ยที่หนึ่งผมก็ตามไปเด้อตามไปไทยทำที่บ้านเลย
ตามไปเลย
โบสถ์นี่บ่ทันได้สร้างอยู่ขอให้ถึงในเถอะสาธุเด้อ
โบสถ์อยู่วัดไหนครับเนี่ย
ได้บ่ทันได้ฉลองโบสถ์
โบสถ์อยู่วัดไหนวัดสะเดาวัด
วัดบ้านโนนสะเดาเลย
วัดโนนสะเดา
วัดสว่าง
อ๋อ คันได้ 12 ล้านก็เสร็จแล้วเนาะโบสถ์นี่
ขอให้สมความปรารถนาให้แน่
โบสถ์แล้วเลยแหละหักแต่ว่าฉลองที่
ฉลองบ่ทันได้ฉลองตีเหลืออยู่วัด
ท่านได้
ท่านใดนี่
อ๋อ
ฝังลูกนิมิต
14 ปีล่ะฟังลูกนิมิตว่าท่านใดเฮ็ดนะเพิ่นอยู่
อ๋อครับ
ตอนนั้น
สายบุญตัวเนาะ
เลขอยู่ในคุด
ยายมันได้สายบุญนะครับ
สายบุญ
2079มันออก79
อืม ตัวใดมาแล้วก่อนนี่เนาะ
หกมาแล้วจ้ะ
หกมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะหกมาแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวขอส่ง นี่เนาะ
โอ้นั่นนะโอ้น่าจักสั่น
ชัดๆนั่นนี่
จะมีคนหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ
หกมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วก็ต้องเรียก
ซื้อของสุรินทร์
ใกล้ได้มา
ใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆกันนี่
ถูกถูกมันเลิศ
พี่กับน้องนั่งผู้ใดเอาของต้องหลายๆเนี่ยนี่
บ่ได้หลายก็ขอให้บ่หนีบ่ชินก็เอา
มันสิออก 12 บ่
วันนี้บ่ชินกันนะติดีหลายเหลือ
มานะ
มันสิออก 10
เอ๊ะ มานั่งยังแม่พี่กับน้องสามคนเลย
เออ มามามา
1 2 3
เอายัง
คันสิได้จำได้นะกันถูก12 ล้านก็สิไปหาอยู่ดอก
โอ้ยก็ได้จำนั้นสิมาพี่แล้วบ่หาไปหาดอก
จะมาพี่เลยบ่
สิมาล่ำตีมาล่ำตีสิมาล่ำต่อหน้าเราเลย
มาพี่เลยแหละเนาะ
เออ
จักเทื่อครับ
เออ
บ่เคยนี่แหละพวก
โอ้พ่อจะมา
ได้ยินเขาซาเขาลือนี่แหละพวกมา
นี่เดี๋ยวเพิ่น
แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ดอกนี่
มันสิโพดสิพายอยู่ดังมื้อนี้บ่เคยมาบ่เทื่อ
ให้ต้องถือเด้อ
อืม
เออถือ
ก่อนสิมานี่ฝันดีบ่
หมดหนี้หมดสินพอได้มาทำบุญทำทาน
บ่เคยฝัน
บ่เคยฝัน
บ่ฝันบ่เทื่อบ่ฝันบ่เทื่อ
อ๋อ งวดนี้แหละสิฝัน
งวดนี้แหละงวดนี้
เออมื้อนี้มื้อแรกเขาหาความฝันอยู่ดังมื้อแรก
ตอนแรกแหละตอนแรก
วงมีผู้หนึงเพิ่นฝันว่านั่นเนาะ
มันสิโพดสิพายอยู่ดอกจ้า
เพิ่นฝันว่าอยู่ในคุดอ๋อกะหลีเนาะ
ไหน
ลองสุด
79
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าอยู่ในคุด
ผู้ใดผู้ใดฝัน
โอ้อยู่ในคุดนี่
เป็นผู้หญิงนะ
อ๋อ
ผู้ใดฝันพี่
เก่านะ
เอออยู่นำ
โอ้งวด 79
ก็ออกอีหลีนี่
ครับงวดออก 79นั่นผม
79 เอาหูได้เอาบ่ซื้อแล้วค่ะ
เพิ่น
โอ้ยดึงมาเลยเว้ย
เพิ่นฝันสิ
เออ
เพิ่นฝันว่าเลขมันสิออกในคุด
โอ้ในครุฑอ๋อ
มันออกอีหลี 79 เด้
ในคุดไปเลยว่ากระทาในคุดฝัน มันมี
อืม
วันผู้เบิ่งในโทรศัพท์
2079
งวดออก 79บ่ครับ
ติ เออ 79
งวดที่ออก 79นะออกตรงๆเลยผมมีกลับเลยโอ้
ครับ
โอ้
ครับ
เขาบอกเขาบ่ซื้อแล้วเขา
คือเลขสี่
นี่คนของนี่เรียกเพิ่นมา 27 75 0เรียกฝัน750ถึงพันคูณพัน
เลขหนึ่ง
นี่
โอ้ตัวต้นพันคุณพันเนาะ
ที่เอาที่เพิ่นมาพ่นคนทองทองนั้น
อืม
คนที่เพิ่นทองทองวังแต่เลขเพิ่นออกใหม่ๆ
ครับคุณผู้ชมนะครับโอ้นี่ครับ
แต่ว่าท่านมีศาลเจ้าดอก เพิ่นผันจะได้ดอกแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งนี่นี่เพิ่นไปซื้อเอา750มันสิมี27แล้วก็50นะเพิ่นตัดเอาจะได้ยังไปถือ
คือจักตัว
ถือ3เลย750เด้บางสุดสุดไหนที่ว่า750นั่นแหละ คนทองทองมาถึงไงมาขี่รถเก๋งนั่น
ชนะ
ถูกมาแล้ว
61มาแล้วเว้ย
61
เอา61
61มา
61หลักกิโลฝั่งนู้นเด้อไม่แม่นเอาฝั่งนู้นบ่
โอ้ต้องแค่เลย
ทางนู้นมีได้61นี่
พายลูกเด้อมา
นี่มันต้องกับหลักกิโลอีกต่างหาก
2 7ของ
อันนั้น16อันนี้61โอ้พอดีเลย
เอาบ่ต้องไปเบิ่งของอันนี้เอาของเจ้าของ
เอาของเจ้าของเนาะ
ว่ามันสมพงกันเนาะ
อยู่ๆก็มาเนาะมีโอกาสเลยหยุดดูไม่ใช่ธรรมดาดิเพิ่นอาจจะดึงดูดมาดิ
คนหยิบก็มีโชคนะคนหยิบก็ถูกมันก็เข้ากันหมดเลย
61แล้วเนาะ
เดือน6 8ก็
เออ
หลักกิโลเลย
แล้วสิส่งแล้วสิให้มา มันบ่ทันดอก18กับ20
61มาแล้ว
ของผมก็สิไปของผมไปให้หมู่กันแล้วก็เออแม่นมัน
คือเลข 8ออกมาแล้วเด้อน่ะ
โตเลย
618นี่
เออแม่น
แม่นบ่
มึงนั่นได้ส่งไปกลมๆนี่เลย
โอ้เด็กขออนุญาตเด้อพี่เด้อ
เก่าแล้วบ่แปล
บ่แปดก็เก้าโอ้เดี๋ยวขอส่งจะชัดๆหน่อยเนาะ
ค่ะในบริษัทเนาะยังหน่อยหนึ่งอยู่
ยังน้อยหนึงเนาะ
จ้ะ
โอ้แม่น618บ่
แม่น18ละติสาธุให้คือของ18ให้เด้อ
โอ้
68กับเก้าเอ้ยคือเลขเก้านำเลย
คือเลขเก้านั่นเลขเก้าก็งาม
ตัวเดียวกันเนาะ
เออ
เก่าเสียแล้ว
หามเนาะเลขหามพอดี
ศูนย์บ่
นั่นติ
เก่าศูนย์แล้ว
8 8 รุ่น8รุ่น8
ศูนย์รุ่นแปดรุ่นแปดบ่มั่งเลขแปดติ
มักเลข8
โอ้ยศูนย์ก็งาม
อยู่นั่นหลักกิโลพอดี
มันอยู่ในหลักกิโลมาส่วนดิก็สิว่านะมัน
โอ้ยเลขศูนย์เดี๋ยวนี้
พอศูนย์มาได้มาหลายเทือแล้วนี่
แม่นอีหลีเลขเก่า
เลขเก้า
เห็นมาจ้าเห็นบ่
อ๋อ
เอาละ
เลขเก้าติ
9
619โอ้ยเลข
619โอ้
อยู่นั่นน้ำกิโลหลักกิโลมันเลยตัวเลข
ก็อย่าลืม616ก็เป็นได้เด้อ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
เก้าตัวเดียวเนาะอันนั้นก็ยังถึงเนาะอันนั้นก็0 5 9
กันแล้ว
ใกล้สิมื้อเดือนละ
บ่เคยมาแล้ว
เคยมาแต่แรกเนาะ
มาที่แรกครั้งแรกเลย
มาจุดเอา มาจุดขอ
ขอโชคนำเพิ่น บ่ทันแน่นอนเด้นะ
มันบ่ทันได้สุดจ้ะ
โอ้ย เลขเก้า
เก้าบ่
เก้าอีหลีเลย
งามอยู่ดอก
เก้าเนาะ
18 19 มันก็เดียวกัน โอ้ อย่างงาม
619
619
61 69 19 61 69 19 โอ้ เลขงาม เดี๋ยวให้เพิ่น
เห็นเป็นเลขไหนเนาะครับเนาะ
เห็น 619 คือว่า
619
619 สิเนาะ
คันสิซื้อก็ซื้อ
ขายสาม
เก้า แล้วก็ 19 สาม สาม
บ่เคยมาเพราะเถื่อ
โตเด้อ
สามมันนั่นเลย
มาขอ
ขอตัวนี้
ให้ไปเข้าฝันเนาะ
ไปเข้าความฝันแน่ ได้ยินเขาซาเขาลือก็มา
จ้ะ
หาโชคหาลาภก็ให้ไปได้สามโตเด้อ
ขอให้เฮงๆ เด้อครับเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อนำกัน
พฤศจิกานี่แหละ บ่ต้องร่นดอก
ให้อยู่ใส่อันนี้ทั้งหมด
ซูมเอาจ้ะ
ผู้ชมนะครับ สรุปตัวเลขนะครับ ที่คุณพี่จุดธูปเสี่ยงทายเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็ไปแล้วนะครับ ไม่เคยมานะครับ ก็มาจุดครั้งหนึ่งนะครับ เลขที่ได้นะครับ อ่ะ สรุปให้ FC ได้ชมแบบชัดๆ เลยนะครับ วันนี้นะครับ 619 619 นะครับ คุณผู้ชม 619 นะครับนะ ธูปเสี่ยงทายที่ FC นะครับ มาจุดครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกมาขอพรแล้วก็ขอเลขหลักกิโลนำโชคนะครับ ก็จุดได้ 619 619 ก็เลขสวยนะครับ 619 61 619 1 กับ 6 ตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับนะ อยู่ด้านนี้นะครับ 6116 เนี่ยก็อยู่ด้านนี้เนาะ 6116 ตัวกลับกันเนาะ อ่ะ ตัวกลับกัน เลขหลักกิโลนะครับ คุณผู้ชมเนาะ สาธุ สาธุ แล้วก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมในตัวเลขนะครับ จอมปลวกก็โตเร็วมากเลยนะครับ โตเร็วมากขึ้นนะ สาธุ สาธุ ลำลากันไปครับคุณผู้ชม สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม